การอ่านในใจบทเรียนเรื่องคนดีศรีโรงเรียน บทนี้ยกความอดทนว่ามีผลดีหนักหนา อดกลั้นมั่นสัจจา มากคุณค่าดังแถลง พูดแนะนำสนทนาใช้วาจาไม่เคลือบแคลง โน้มน้าวใจไม่เสแสร้ง พูดโต้แย้งระวังคำ สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่ได้ฟังบทกลอนกันไปแล้ว พอจะเดากันได้ไหมครับว่า วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคนดีศรีโรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดึกแล้วทุกอย่างในบ้านเงียบสงบ แต่ผมยังไม่หลับ นอนดิ้นไปดิ้นมา ก็จะให้ผมหลับได้ยังไงอ่ะในเมื่อเสียงของคุณครูยังก้องอยู่ในหูของผมจนถึงขนาดนี้ โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมา จะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย คุณครูพูดอะไรต่อผมหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะเสียงทั้งห้องดังแซดขึ้นมาทันที กลุ่มยายพิมพ์จะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวัน กลุ่มเจ้าท็อปจะไปดูแปลงดอกไม้ โอ้ย กลุ่มโน้นกลุ่มเนี้ยแผนเด็ดๆกันทั้งนั้น แล้วผมจะทำอะไรดี กระทาชายในกล้าวนี้ก็อยากเป็นคนดีศรีโรงเรียนเหมือนกัน แต่พอหันไปมองซ้าย ขวาเจอหน้าเต้และจ้อน ผมก็ต้องปิดปากโครงการที่เสนอติดอยู่ที่คอหอยพูดไม่ออก อันที่จริงผมรู้จักทั้งเต้และจ้อนมาตั้งแต่ป.1 แล้ว บางปีอยู่ด้วยกัน บางปีแยกย้ายกันไป จนมาปีนี้เราต้องโคจรมาอยู่ร่วมชั้นกันอีก ตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันแรกแล้ว คุณครูเรียกผมไปคุยด้วย
กล้าวจ๊ะ ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับกล้าวได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย
โอ้ยเสร็จแน่แย่แล้ว ผมอยากจะร้องออกมาดังๆ เพราะกิตติศัพท์ของสองคนเนี้ยใครๆก็สั่นหน้า เหมือนเพลงเด็กที่นิยมกันอยู่ระยะหนึ่งใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมจึงส่ายหน้าเลย ขณะที่ผมยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนั้น คุณครูก็รินน้ำผึ้งรดหัวใจผมทันที
ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของกล้าวแต่ครูดูแล้วว่ากล้าวทำได้ เพราะกล้าวเป็นเด็กดีมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้ากล้าวทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครูจะลองคุยกับคนอื่นดู
มีหรอครับที่ผมจะยอมปล่อยโอกาสนี้ ในเมื่อคุณครูท่านเห็นรูปทองของผมแล้ว ต้องบอกว่างานนี้ทุ่มสุดตัว แต่ มันจะตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ย ผมขอเล่าให้ฟังทีละคนก่อนแล้วกัน ว่าทั้งสองคนนี้ก็มีอะไรพิเศษ เต้ซนมากจนถึงมากที่สุด หยุกหยิกอยู่ไม่นิ่ง ไม่เคยนั่งติดที่เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะคลานไปตามพื้นห้อง ไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วย ฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่ นับหนึ่งยังไม่ถึง10เลย เต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้อง หยิบยางลบ2ก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็น ถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้น พูดโพล่งโดยไม่คิดไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน กระติกน้ำหายไปหลายใบแล้ว เรื่องเขียนทุกชิ้นแม้มีป้ายชื่อติดเต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บ ขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียน เต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆ หรือชวนคุยทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วย คุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาที อันที่จริงเต้สมองดีขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยเต้ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนเสียอีก เต้เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาได้เก่ง แต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลย ไม่ว่าวิชาอะไร เวลาพักทีไรเต้ไม่เคยอยู่นิ่ง มีอะไรที่ปีนได้ปีนหมด เล่นอะไรที่แผลงสุดๆ เช่น ไปจับหนอนบนต้นไม้มาปล่อยบนหัวเพื่อนน่ะ เวลากินอาหารกลางวัน เพื่อนๆจะเลือกนั่งให้ห่างๆเต้ เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะ ช้อนกระเด็นส้อมตก บางทีนะ ถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มาก บางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าว เราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆ แต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่งละ เราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา และวันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอเพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้นซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมองมีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆอารมณ์วู่วามไม่มีสมาธิในการเรียนเข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวันยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้นเท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมีซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตัวเองได้ดีมีสมาธิยาวนานเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยาผมเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้องหรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆหรือควบคุมให้ทำงานทำการบ้านแต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูไปเลยนะผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลาเพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังเรื่องของเต้ไปแล้ว ปวดหัวแทนกล้าวเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของจอนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ โดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ดูสิมัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลินจนเกือบลืมเรื่องของจ้อนไปแล้วจ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่สนแบบเต้ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่า จ้อนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าอาการอย่างนี้เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วจอนอ่านหนังสือไม่ออกต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสนตัวพยัญชนะที่คล้ายกันจอนก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรและเขียนอย่างไรเช่นดอเด็กคอควายถอถุงพอสำเภานอนเนนชอเชอฝอฝาฟอฟันหอพึ่งพอพานอ่านหนังสือข้ามบ้างสลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งนะขณะซ้อมละครจอนได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่าอย่ามาแหยมแต่จอนพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจอนมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จอนก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จอนมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยินเช่นเกษตรเขียนเป็นกะเศษไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือแบบไก่เขี่ยผมต้องคอยช่วยดูแลให้จอนทำงานถูกต้องหรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้วจอนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์เช่นท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกันเช่น13อ่านเป็น31บางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆจอนยังทำไม่ได้ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจอนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อนอยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูกถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจ้อนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวดคนดีศรีโรงเรียนก็มาถึงในห้องประชุมโรงเรียนผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวาผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงแม้ผมจะเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุดแต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียนที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้นผมหูฝาดไปหรือเปล่าทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจแล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา ไปเกล้าไปรับรางวัลคุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้วดีใจจังเลย ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ยผมนี่เหรอเป็นคนดีศรีโรงเรียนถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิดเพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆกับเรื่องคนดีศรีโรงเรียนและในคาบหน้าเรามารู้จักกับคำศัพท์กันบ้างนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ